如果改进后的意志宝珠
สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับทุกคนครับเราอยู่กันกับ Genshin Impact นะครับทุกคนครับและกิจกรรม
能让我们和驯兽直接对话就好了。莱伊拉好像拿出了前所未有的干劲，
โปเกมอนเห็ดนะทุกคนนะ เนื้อเรื่องก็จะประมาณว่า
说了这么多话还很精神。
มีเทรนเนอร์คนหนึ่งนะครับทุกคนครับ
为了伙伴居然能做到这种程度，
ชื่อว่าฮานิยานะทุกคนนะหมู่บ้านเขาถูกทำลายโดยเห็ดครับทุกคนครับเมื่อก่อนก็เป็นหมู่บ้านเกษตรกรรมนะทุกคนนะทีนี้มันก็ชอบมีเห็ดมาโจมตีใช่ไหมทุกคน
明明早点结束Erchingen 就可以了，为什么要绕这么大的弯？一开始就点破真相，岂不是太无聊了？
ทีนี้ก็เลยมีนักวิชาการครับทุกคนครับมาศึกษานะครับวิธีการควบคุมเห็ดนะทุกคนนะตอนแรกมันก็ดีครับแต่ตอนหลังนี่พอมันทำไปทำมาแล้ว
我很想见识一下你们会如何应对这种局面的，结果你们给了我一个莫大的惊喜。
งานวิจัยมันล้มเหลวครับทำให้เห็ดเกิดคลุ้มคลั่งแล้วก็ทำลายหมู่บ้านจนราบเลยนะครับทุกคนครับ
我原以为你们和驯兽之间的故事会是主人与仆从的展开。
ตัวครอบครัวของฮาริยาเนี่ยก็เลยแบบ
从另一个角度考虑，
เกลียดเห็ดมากนะทุกคนนะเกลียดเห็ดมากแล้วก็สั่งสอนลูกหลานครับมาโดยตลอดครับทำให้เขาแบบ
总是念及主人的埃尔辛根会栽在你们手里，也是情理之中。
มีอคติกับเห็ดนะทุกคนนะทีนี้เขาก็เลยมาเข้าการแข่งขัน
我又开始听不懂了。闲聊到此为止，
เห็ดเทรนเนอร์นะครับทุกคนครับเพื่อที่จะ
百雷遮罗就交给你们了。
ได้อุปกรณ์ควบคุมเห็ดมาเนี่ยเขาก็จะทำลายเห็ดให้หมดโลกนะครับทุกคนครับ
你们和海尼耶都要加把劲啊！这样有趣的大赛能否继续举办下去，
แต่ทีนี้เนี่ย ยาเอมิโกะนะครับทุกคนครับก็เดินทางมาที่ซูเมรุนะทุกคนนะเพื่อมาซื้อของครับก็
全都取决于你们今。你们来了，是我收集了其他参赛选手的益智宝珠，
มาสังเกตเห็นความไม่ ผิดปกตินะครับทุกคนครับเขาก็เลยแบบบอกใบ้ให้เราไปจัดการนะทุกคนนะก็พบว่า
选好了适合驯兽伙伴生活的地点，绝不会对周围的生态环境造成恶劣影响。
เบื้องหลังแล้วครับทุกคนครับ
让大家问好吧，
มีนักวิชาการคนหนึ่งก็คือเขาไปเจอไออุปกรณ์นะครับทุกคนครับกับงานวิจัยเนี่ยที่มันถูกล็อกไว้แล้วนะครับทุกคนครับเป็นงานวิจัยต้องห้ามนะทุกคนนะเกี่ยวกับการควบคุมเห็ดพวกนี้นะครับทุกคนครับเขาก็เอามา
幻瞳之火，这是火叶的新名字。最初和他相遇时，我发现他如此乖巧。要是早点破除那种固有的偏见，不再压制自己的真情实感，
พัฒนาต่อนะทุกคนนะ โดยมีเงินทุนสนับสนุนนะครับจากพวกฟาตุยนะทุกคนนะ
或许真…… 海尼总算彻底解开心结了，
เพื่อที่
这样才对嘛！
ฟาตุยมันหลอกใช้เขานะครับทุกคนครับเพื่อที่จะแบบ
虽然我也有点习惯火翼这个名字了。
หลอกให้คนมาจับเห็ดนะทุกคนนะมาสร้างเป็นแบบ
我决定以最严格的标准要求自己，
เห็ดต่อสู้เยอะๆครับทุกคนครับเสร็จแล้วเขาก็จะเอามาทำเป็นกองทัพเห็ดนะทุกคนนะ
务必照顾好这些性情温和的驯兽。这样一来，
นั่นเองนะทุกคน
就到了分别的时候了。
ทีนี้พอเราจัดการพวกฟาตุยนะครับได้แล้วนะทุกคนนะ
去吧，众多幽灵兽。
เราก็เลยแบบ
百雷遮罗，
ให้ฮาดิยานะครับทุกคนครับ
等到下次举办驯兽师大赛，
เอาพวกเห็ดนี้นะทุกคนนะเอาไปแบบ
神子还会来看你的哦。等等小圆妈，
เอาไปปล่อยนะทุกคนนะเหมือนเอาไปปล่อยเอาไปดูแลนะครับหาที่อยู่เหมาะสมให้กับ
我们再来击掌。希望人和驯兽和谐共处的那一天
พวกเห็ดพวกนี้ให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับทุกคนครับ
能尽早到来。我相信你们，等着你们的好消息。
เสร็จแล้วนะทุกคนนะพวกฟาตุยนะครับมันโดนจับไปนะทุกคนนะมันโดน พวกตำรวจจับไปนะครับแต่ว่าเหมือนมันจะหนีออกมาได้นะ ทีนี้ถ้าใครเดินทางมาที่นี่นะครับทุกคนครับเขา จัตครามนะครับทุกคนครับแล้วก็ มาทางเหนือนะทุกคนนะตรงมาทางเหนือเรื่อยๆนะครับทางเหนือสุดของ ซูเมรุนะทุกคนนะ นี่นะครับพอมาถึงครับไพมอนก็บอกว่าเหมือนมิโกะจะบอกว่า Erchingen น่ะอาจจะยังวุ่นวายได้อีกสักพักครับไม่รู้ว่าทำไมฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายใจตลอดเลยนะครับทุกคนครับ เนี่ยพอเราเดินมาตรงนี้ครับไพมอนมันจะพูดอะไรแปลกๆก็ไม่รู้นะทุกคนนะเราก็เดินมานะครับทุกคนครับมันจะเป็นทาง รู้สึกว่ามันจะเป็นทางไป ที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับทุกคนครับ เอ๊ะข้างหน้านักวิชาการที่เราคุ้นเคยอยู่นะครับทุกคนครับอยู่ๆก็จะมี quest อ๋อไม่ใช่ครับอันนี้เป็น quest โลกนะทุกคนนะ เอาละครับเสร็จแล้วก็ให้เราเดินไปเดินมาแถวนี้เอ๊ะทำไมถึงมีฟาตุยผู้โดดเดี่ยวอยู่ตรงนี้ล่ะนะครับ นี่เห็นไหม เสร็จแล้วเราก็เจอเฮ้ยเราไปดูกันเถอะนะครับทุกคนครับ ยูโรชิกะนะทุกคนนะยูโรชิกะนะครับ ย่อ เราก็จัดการเลยนะครับทุกคนครับจัดการเลยแล้วกัน ตีไม่โดนด้วยเอา
飞吧，
นี่แน่
拜托了，不然吧，
โยนเข้าไป วางวง ยูโรชิกะอย่างนั้นเหรอ
留意脚下。
ริวอี้ชาชาครับทุกคนครับ ตีเข้าไปครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็
起风了，
ฉีโฟกล่ะ ตุ้มเขาให้ ตุ้มเขาให้
哟呼！
Erchingen หมอนั่นเป็นพวกสร้างปัญหา เรียบร้อยครับทุกคนครับ เสร็จแล้วเราจะได้ของมาด้วยนะเราจะได้ของมานะครับทุกคนครับ นี่ ก็จะมีจดหมายนะทุกคนนะ ก็จะมีจดหมายลึกลับจากฟาตุยนะครับทุกคนครับนี่ครับร้อยโทยูโรสกะนะครับฉันเชื่อว่าเธอคงได้เห็นรายการภารกิจแล้วแผนของ Erchingen ไม่เข้ากับสไตล์การทำงานของกองกำลังพื้นฐานของพวกเราเลยเขาควรต้องเข้าใจด้วยว่าหากเคลื่อนไหวอย่างพลการโดยไม่มีคำสั่งจากเบื้องบนมักจะนำพามาซึ่งความเดือดร้อนของคนทั้งองค์กรเห็นได้ชัดเลยว่าเขาอยากจะถือโอกาสวัดดวงเพื่อให้ผู้ที่อยู่เบื้องบนยอมรับในตัวเขาก่อนที่เหล่าท่านผู้บริหารจะมีคำสั่งใหม่มาพวกเรานะ การกระทำของ Erchingen อาจจะทำให้หน่วยของเราตกที่นั่งลำบากซะก่อนก็เป็นได้ดังนั้นก่อนที่ พวกเราต้องตัดไฟแต่ต้นลมก่อนที่สถานการณ์มันจะเลวร้ายไปกว่านี้นะฉันได้มองหาลู่ทางไว้แล้วทางฝั่งของสถาบันจะจัดการกับ Erchingen อย่างรอบคอบโดยการเคลื่อนย้ายตัวเขานะครับและหลักฐานที่เกี่ยวข้องไปยังที่คุมขังในพื้นที่ใกล้เคียงบริเวณที่ระบุในรายงานจากนิสัยของ Erchingen เขาจะต้องคิดหาวิธีหลบหนีระหว่างการเคลื่อนย้ายเพื่อไปแสวงหาการคุ้มครองจากฟาตุยหน่วยอื่นณตอนนี้นะตำแหน่งรบของเธอถือว่าเหมาะสมมากที่สุดแล้วดังนั้นจึงขอมอบหมายภารกิจนี้ให้เธอเป็นผู้ดำเนินการก็แล้วกันนะส่งสัญญาณนัดพบออกไปแล้วก็ปลอมเป็นกองหนุนเพื่อไปปลอบขวัญเขาสักหน่อยจากนั้นก็ลองเคลื่อนไหวในบริเวณรอบๆเพื่อค้นหากองกำลังที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของ Erchingen และจัดการพวกเขาให้ราบคาบครับทุกคนครับ นี่คือแบบฟาตุยก็เลยออกคำสั่งมาให้ จัดการเลยนะทุกคนนะสรุปคือ Erchingen และหน่วยของเขาทั้งหมดครับทุกคนครับก็ถูกจัดการเลยนะแล้วเราก็ได้ลูกแก้วทรงปัญญาพิเศษที่ Erchingen สามารถเอาไว้ใช้ควบคุมพวกเห็ดทั้งหมดได้ด้วยนะทุกคนนะโอ้ สรุปแล้วจบแบบนี้นะครับทุกคนครับสรุปแล้วจบแบบนี้เฉยเลยนะทุกคนนะโอ้
今天的巡林路线图，先往这里，
my gosh
再拐到那里，
Erchingen นะครับทุกคนครับ
字好多。
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ77 โลเนี่ย